โดยเปิดผ้าออกมาวันนี้กันเนาะพี่แดดพ่อพี่น้องเลยก็อยู่ สวนมัน คือเก่าเนาะวันนี้เข้ามาสวนให้สวนมันคือเก่าเนาะ ป้าเตอทางพี่กะ ปลูกแล้วแล้วทางภายเนาะพ่อพี่น้องเลย วันนี้สะดวกเข้ามาสวนมันคือเก่ามาเฮ็ดขุดควย ควยมันเนาะ มากับเอื้อยกับพี่อ้ายเลยเนาะกับหลานน้ำมันนี่โอ้ ตัวที่ว่าขุดปลูกแล้วทางนี้เนาะ ก็เป็น ทางที่สะดวกมาขุดเลยกับเบื่อยเนาะพี่ ปลูกได้แล้วภายนี่เนาะเฮาก็ขุดเอา โอ้ทางพุ่นก็ก็ท่านได้แล้ว เที่ยวเขาแต่ เศร้าเมื่อย เพื่อสิได้ควยหนึ่งก็เนาะพี่น้อง ก็ต้องใช้เวลา ขุดเนาะ เพื่อสิได้ควยหนึ่งก็บ่แม่นง่าย ก็ยังกว้างขวางเด้อทางพี่ อ่ายังบ่ครึ่งเลยเนาะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีและสวัสดี มาพบมาพ่อสะดวงกับพี่เดชเนาะอยู่ป่าอยู่ไห้คือเก่ามื้อนี้เนาะก็บ่ได้ไปทางใด ก็มาขุดเห็ดขวยมันปลูกมันคือเก่าเลยเนาะ ก็ฮ้อนเอ้าพี่น้องเลยโอ้มืดฝนก็ขึ้นมาแล้วครึมครึมขึ้นมาเนาะ ฮ้อน ถึงมันสิบ่แลดก็มันฮ้อนเนาะพี่น้องฮ้อนเอ้า เฮาไปขุดยังเหือแตกเหือแตน โอ้ทางเอื้อยสะดวงกะ เพิ่นก็ขุดอยู่สบายดีเด้อ โอ้ได้จักขวยแล้วมื้อนี้นับอยู่บ่
หมดหรอกชิบคุยนะ
หมด <laughs> เช้าเมื่อยหลายกว่าเนาะ
ถ้าเมื่อไรกว่า
คือว่าแหละบดอยู่ค่ะพี่น้องเลย กะมีมืดผลเนาะคือว่าแหละมันฮ้อนเอ้าเนาะถึงมันจะบ่มีแหลดกะแบบว่า เฮา ออกแห้งเนาะเหือแตกเหือแตน นี่นี่ก็จะเป็นพากันมาขุดมื้อนี้เนาะ กะบ่ได้ซ้ำมื้อวานนี่ซ้ำ คือแบบมื้อวานนี่นะมากะแต่เช้ากะขุด
มาช่วยมันนี่
มื้อนี้ก็มาสวยเนาะมื้อวานนี่มาประมาณเจ็ดโมงเนาะเพื่อฮอดสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ได้หลาย ก็สิเป็นทั้งขุดมื้อวานนี่เนาะนี่ก็ปลูกปลูกไปน้ำเนาะขุดไปน้ำ วันนี้ก็ บ่ได้ถือผู้ละสิบซ้ำพ่อพี่น้องเลยซ้ำก็สิตื่นกระดึงเล็กน้อยกันเนาะเพราะว่าเฮามาสวยแล้วมื้อนี้เนาะ ก็อยากได้หน่อยแน่ อีกอย่างก็ ถึงมันบ่แลดก็มันฮ้อนเอ้า โอ้ นั่นก็สิเป็นทางบอนเฮาเช้าพักกินข้าวกินน้ำนั่นก็คันโฮมมากั้งให้ลานสะลวงเนาะ ป้าจะเหือแตกเหือแตกพี่น้อง โอ้ ป้าแต่โหนี่ก็สิเป็นมันทางงานเอื้อยสะลวงกันตัด ตัดไว้เนาะพี่น้องตัดแซ่ใส่น้ำยาเนี่ยเนาะ ผู้ละคนก็บ่แซ่เนาะ ผู้ละคนก็แซ่ เซน้ำยาพ่อพี่น้องเลย กับประมาณสามสิบนาทีเนาะคือว่าแล้วแต่ผู้สิเอาพ่อพี่น้องเลย อันนี้ก็ตัดกะประมาณสามสิบนาทีก็คือสิฮอดได้แหละ ก็สิเสิร์ฟไปปลูกอันนี้ ขุดน้ำปลูกน้ำเนาะ ตัดก็เขาก็ใส่ เลื่อยหะนี่ ผู้คนว่าเอาผ้าตัดน่ะมันแตกบ่นี่ค่ะใส่เด็กเดือยหะก็ใครแน่ ได้สามสิบนาทีแล้วแต่ผู้สิเอา ที่ซ้ำไรกันเนาะ ผู้คนก็เซลงหานาทียังก็เอาขึ้นไป เก็บไปปลูกแล้วแบบนี้เนาะ อืม กลิ่นหักยาเนาะ สิปวดหัวเนี่ย เมื่อวานนี่ก็มาเนาะพี่น้องว่านี่ก็ได้ลายอยู่เนาะมื้อนี้ก็ได้ชำโตตัดน้ำกระถางก็โอ้ถือว่าโอเคแหละเนาะ เพราะว่ามาสวย จะไปปลูกแบบนี้เนาะ ก็ยังหลายเติบเนาะเพื่อสิเฮ็ดขวยตูน เบิดเนาะ อย่างก็ มีหักไม้ค่ะพี่น้องเลย ต่อหักไม้ก็หลายหลายเนาะนี่ เพราะว่าป่าเอาถางไม้เนาะเบิกไม้ โอ้อันนี้ก็สิเป็นตอ หน่อไม้บง ทางนี้ก็คือสีอ่อนนี่ดอกเนาะบวม คันว่าบิดทางนู้นนั่นทั้งเอื้อยฉลวงคุดก็คือสีไหวอยู่มาทางนี้เพราะว่าลิ้นทางนั้นมันก็อยากแน่นแน่เนาะ ลิ้นทางคุดมาอยากแน่นแน่คันว่าบิดนู้นนี่มาแถบนี้ก็คือสีอ่อนดอกเบื้องนี่ โอ้ มีขวยน้อยขวยใหญ่ ผู้เฮ็ดแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ ขวยน้อยขวยใหญ่ แต่คุณก็พันใบไผ่ออก อ๋อสิว่าเผาแล้วมันป่งพ่อพี่น้องเลย
ไม่ง่วงกินบ่
เอาไม่งัวกินบ่ มันสิกินบ่
โอ้
กินได้เนอกใบไผ่อ่อน ป้ากระจุกกระจุกอยู่พี่น้องเลยใบไผ่อ่อน หลังจากที่ว่าเฮาเผาเนาะแล้วมันฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วมันขึ้นมาเนาะโอ้ มีแต่เบี้ยหญ้าเนาะโอ้ เบี้ยหญ้าทีเดียวเดียวไปเคี้ยวทุ่มอยู่ อืมโอ้เป็นใบไผ่พี่น้องเลยนี่ ก็ต้องใช้เวลาก็ถือว่าลนอยู่เนาะเพื่อสีคุดแล้ว เป็นตามแค่มันกะทั้งเถ่าพ่อสะดวงกะเพิ่นกะปลูกอัน เบี้ยนะปลูกนะ ปลูกอันหมักทั่ว ปลูกหมักทั่วหมักแตงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมันจะขึ้นหาสิขึ้นแล้วเนาะ กะทั้งได้ยินเถ่าพ่อสะดวงว่าเอา ในหมักทั่วแน่แล้วกะ หมักแตงแน่เนาะมาปลูกใส่นี่ก็สิเป็นเบี้ยหมักทั่วพี่น้องเลย บัดหอยามเฮาเฮ็ดเวียกเองเนาะลองดำให้ดำหน้ากับหมักทั่วเป็นก็พอได้ขึ้นมาปิดกิน ก็คือสิหลายแนวดอกข้างเถาพ่อสะดวกมาซักใส่ตามแพร่ใหม่เนาะ มีหมักถั่วหมักแตงแหละเนาะพ่อพี่น้องหมักซีรียังแหละซักไปตามไผ่ใหม่อยู่เนาะพอได้กิน เรือหอยยามน้ำมันเป็นหมากก็พอได้ขึ้นมา ปิดกินเมื่อตำเมื่อชั่วกินเนาะหมักแตงค่ะ ก็คือสิงามอย่างเนาะเพราะว่า เฮาเผาขี้ดินได้เนาะจูดเหงื่อใบตองลง งาไม้นะตอกลงมันก็ เป็นดินงามหมักถั่วนี่ก็คือสิขึ้นอยู่ดอกหมักแตง โอ้ยตัดภาพมาวันนี้พ่อพี่น้องเลยทางสะดวงก็สิไปปลูกมันเนาะบัดนี้เนาะ ทางเอื้อยสะดวงเลย ยายสะดวงเพิ่นก็ขุดเนาะสะดวงก็สิปลูกวันนี้เนาะเพราะมันก็ สะดวงก็ขุดแล้ววันนี้สะดวงก็สิมาปลูกไปน้ำเนาะเพื่อฮอดค่ำแล้วมัน สีเมื่อเนาะพ่อพี่น้อง การเฮาบ่ปลูกน้ำกับมันค่ำก็คือสิบ่ได้ปลูกมื้อนี้เนาะได้แต่ขุด อันนี้สะดวงก็สิไปปลูกก่อนบัดนี้ โอ้ทางเอื้อยสะดวงก็ขุดอยู่เนาะ เที่ยวแต่เช้าเมื่อยมื้อนี้เนาะถึงมันสิบ่แลดก็ เหือก็ออกไปน้องมันเมื่อยฮ้อนเอ้า เอาน้ำเย็นมากวันนี้ก็เบิดแล้วเนาะเบิดแต่เว้นพูดแหละ ตอนนี้ก็น้ำเย็นก็เบิดละ ไปปลูกก่อนเนาะบัดนี้ มามื้อนี้กับโบราณซ้ำเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ ก็ถือว่าหลายๆสมควร วันนี้เขาก็อยากมาสวยๆแน่
บ้าน
เมื่อ
บ้านนี่เจ็ดโมงเห็น
เมื่อวานนี้เจ็ดโมงพากันเริ่มเฮ็ดเนาะ พากันมามื้อนี้ก็โอ้เก้าโมงปลายแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเข้าสิบโมง
นี่จะรู้หายตัวนั้น
เมื่อวานนี้ก็อยากมาเช้าแน่เนาะ
สามโมง
ปลูกคุดกับคุดเนาะทั้งสะดวงกับปลูกแบบนี้เข้ามันกับคุดแล้ว ปลูกไปนั่ง ถ้ามันแดดวันนี้นะโอ้ยคุดบ่ได้ อ่อนแต่พอมันนั่นเนาะ
เนี่ยแต่
แดดอีกมืออื่นมือฮื้อนี่ จากดินอ่อนเป็นดินแข็ง ต่อไม้ก็หลายหลาย ซับต่อไม้ออกน้ำเพราะ มาเด้อเรามาปลูกมันน้ำสะดวง
เอาสนุกตัวไง
จ้าง
จ้างสร้าง
เงิน
ถ้ามีเงินก็จ้างเลยเนาะบ่มีมาปลูกเองเนาะ
ซื้อน้ำแข็งมือถุงกับกลุ่มกลุ่มเนาะ
ซื้อน้ำแข็งมือถุงกับปลูกเนาะ มาปลูกมันในสมบัติสิจ้างสิ
สี่ยังบ่กินนั่นดิ
มาเมื่อยสิซื้อเป๊ปซี่มากินยังแห้งได้นี่ มันบ่แลดกะ ฮ้อนพ่อพี่น้องเลย เอ้าคือฝนสิตกอะ
ย้อนในเงินปีหน้าก็จ้างเอาเจ้า
เออนั่นเลยเนาะ มันนี่ได้ลายซ้ำว่านก็ว่าโอเคเลย
บ่ได้คันหมดมันรถเที่ยวมาว่ากัน
แต่คาราวันรถเที่ยวมาดิ
มันเป็นหลาเนาะมันบ่ทันไอ้ หมูปลูกแล้วบ่ได้วะ
ส่วนคนอื่นจนขึ้นเป็นใบก็มีเนาะ ทั้งสะดวกกับหาสิปลูก ตัวและละมันกับบัวลายเนาะอันนี้ก็ซื้อเอาซะเนาะ คันผลตกเทือนี่เทือหามันแดดอย่างนี้เบิดเลย บ่มีลำมันปลูก ลำมันที่มาปลูกเนี่ยเป็นลำมันที่สะดวกไปซื้อนั่นเนาะ แต่เขามาเบิ่งก็คือสิเห็นค่ะพี่น้องเลยมื้อนั้นสะดวกไปซื้อเนาะไปแก่เอาพูน ไกลเติบเลยละ
ส่ง
มันฉุกเลยเนาะเกือบหมดแล้ว
เอาน้ำ ไม่เสียมไม่ชับ
มาซับเลย
ชับไม่ ครับ
ลานสะดวกมากอะกินแต่โทรศัพท์ เป็นก็อยู่แต่นั่นเนาะ ชวนแต่เมื่อ มีถามว่าจักโมงสิเมื่อจักโมงสิเมื่ออยู่
ห่อนเนี่ยไปอื้อ
เป็นอยากกินแต่น้ำเย็นแน่น้ำเย็นจ้ะ ซักไปซักไปหมดเอาทั้ง งายลงมาแต่เองปลูกมันขึ้นได้อย่าง ตัวนั้นปงแท้นั่นขึ้นไวแท้แท้ซักตรงดูเป็นลายมัน
โหมันอยู่นี่
หอดเอ้าดีเนาะ น้ำเย็นกระเบิด มันน้ำก้อนมาทงเดียว โดยเปิดพามาบัดนี้กันเนาะพี่น้องกำลังเมื่อเฮือน คอยคำยามแรงกับเมื่อเฮือนเนาะบัดนี้ อ้าวจ้ะขนาดฝนตก ล่างเทือไปท้องทางบางเนี่ยเนาะ คันตกอยู่วัดนี้หลายคนเที่ยวก็คือสิ ไปยากมายากเนาะ
ยันน้ำบกน้ำมันตก
ตกอีกรอบนี่ก็สะดวกก็จะได้แก่เครื่อง
ต้นเขียวหญ้าย่ามัน
เมี่ยงถอกเมี่ยงไทยออกมาไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตกแห้งกับทางลำบาก ก็สิไปยาก คอยคำยามแรงเขาเจ้ามาให้มาหน้ากะเมื่อเฮือนแบบนี้คอยคำยามแรงบรรยากาศก็สิประมาณนี้เด้อเนาะ เขาเจ้าอย่างนี้
ไป
ขุดขี้ดินบ่อนฟ้าทางเนาะพ่อพี่น้อง หลายรถเที่ยว
บอกคำว่าข้างหน้าบุคคาลงหน้าตะดวงเขามันผมของเราแน่นๆเนาะ
จนเป็น นะ
พวกหน้าก็ชอบอันนี้
ไม่เอาแล้วเพียงบอกอยู่นี่นี่
โอ้ยให้ปวกบ่นะ
พวกนี้ชอบนี้
ปวกทาง ความลำบากเนาะคันตกมารอบนี้น้ำอังเลยเนาะ
เพราะตอนนี้คำเขาคุดคุดทางน้ำลง
อื
หอยมันอังคือเก่านี่
ม
คำพูดลงนี่คือเก่าตะกี้นี่
จนเป็นโศกเป็นเฮวเนาะคุณพ่อพี่น้องเลย
ดีนะก็ฮอด
โอ้ทางนี้ก็กล้าจนเขียวเนาะ หน้าเขาเจ้าเป็นหน้ารอง จากบ้านแต่หัวปีนี่เนาะโอ้เขียวอมทุ่มอยู่
จะพาพาเกินดิ โอ้โหโอ้ข้าเราพูดนะ
กากันเนาะ
ห้าถูก
โอ้เนาะงามไวเนาะพี่น้องเลยเพราะว่ามามื้อนั้นนะทิศนั่นเนี่ยยังเห็นเขาเจ้าปลูกอยู่เนาะ คือว่าแหละฝนตกห้ำเนาะ โอ้โหพี่น้องเลย
ด้วยแม่นี่จ้ะ
เขียวอุ้มทุ่ม กล้าปลูก ลำหน้า ลำหน้าลองเนาะพี่น้อง ปลูกไว้แต่หัวปีแน่เนาะคำว่าเฮาบ่ปลูกไว้แต่หัวปีกะ เขาเจ้าลงไปลำกะก็ปูยังกัดเนาะเป็นก้าน้อย ทางก็อยากแก็บมาหอมเนี่ย ป้าพี่ ทงนี่กะ สงสัยบ้าน พร้อมเดียวกันจ้ะเนาะของนี่กะ เขียวอุ้มทุ่มใกล้จะได้พออีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็ได้ มัดเลยพ่อพี่น้องเลย มันมีหน้ารองเนาะ หน้าเป็นอ่างเพิ่นก็เลยปลูกแต่หัวปีแน่เพื่อกล้าใหญ่ฝนตกมากะ ลงไปลำแค่แน่กล้ามันใหญ่เนาะ เบินขึ้นโน่นแบบนี้เนาะ น้ำฝนตกแห้งก็เป็นโศกได้นี่ ว้าจ้ะ มาเป็นเบินขึ้นโน่น อ้าพ่อเขาจะมาขายเขียดพ่อพี่น้องเลยทงสิพันบ่
พี่พัน
เอาซองทง
เอาเลือกเอา
เลือกด้วยนะ
จะเรื่องตรงนึง
ซื้อเขียดใช้เขียดเอาเขียดเดืองทงนึงอะ เอาทงเดืองนึงสั่งกันเบิดแล้วเนาะ อ่ะ
เดี๋ยว
อ่า ซื้อเขียดพ่อพี่น้องเลยเขาเจ้ามาแต่หน้าเนาะมาแต่หน้าลงเลยซื้อเขียดโดยโดย
มาได้บ่ล่ะ
โอ้ยป้าเมียที่ว่าซื้อเขียดพ่อพี่น้องเลยเขียดเดืองกับเขียดตะปะอ๋อเมนูแมลงอาหารแมลงซื้อเมื่อสู่ถอพ่อแม่กินอาทิตย์ ทงละสิบพันเนาะเป็นลายอยู่ได้ตัวเอ้ย
พวกเรากินอยู่นะเต็มที่เนาะธรรมดานะอยู่
พอกินอยู่เนาะเขียดตะ อันนี้เขียดเขียดตะปาดเขียดเดืองตัวได้แซ่บบ่ เขียดเดืองไงเนาะ
แล้วผู้ใดมากก็เขียนป่าแล้วนอน
โอ้ยพี่น้องเลยนี่
เขียนป่า
สิบพันเนาะทงหนึ่งสิบพัน
ลองแล้วนอกจากเขาไม่ถูก
เราได้ขายเขียดกับมาป้าเมียไกลเติบเนาะ เอ๊ะอะไรเมนูนั่นเมื่อกินแรงแล้วเนาะเขาเจ้ามาแต่หน้าลง เขาเจ้ามาแต่หน้าลงเอาเขียดเมื่อขายเนาะพี่น้อง
ไม่อยาก
ก็เลย
ไปนะกันยัง
ห้องถามซื้อเนาะมาซื้อสอพ่อทำแม่กิน
อยาก
ใกล้ฮอดหมู่บ้านแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้สะดวงก็จะได้จบลงเพียงส่ำนี้เนาะ เอ่อก่อนอื่นก็ เข้ามาเบิ่งคลิปสะดวงก็ขอขอบคุญขอบคุณน้ำลายเด้อเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาสะดวงก็ขอขอบคุญขอบคุณน้ำลายเนาะมีโฆษณาเข้าก็เข้า เบิ่งให้สะดวกนี่เด้อเนาะเพื่อสะดวกมีรายได้พ่อแม่พี่น้องเลย ในใดก็เบิ่งให้สะดวกก็ขอขอบคุญขอบคุณน้ำลายเนาะ ให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวกแน่เนาะ เลยพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี